วันนี้ Hitori Fandub นะคะ จะมาสอนวิธีการตัดเสียงพากย์ต้นฉบับออกนะคะ แต่ว่าคงเหลือเสียงเอฟเฟกต์กับเสียงเพลงเอาไว้นะคะ ด้วยโปรแกรม Adobe Audition ขั้นแรกนะคะนำไฟล์เสียงหรือไฟล์วิดีโอที่เราต้องการนะคะ โยนเข้ามาในโปรแกรม Adobe Audition นะคะ หลังจากนั้นให้กดที่ Effect ต่อด้วย Stereo Imagery และ Center Channel Extractor นะคะ หลังจากนั้นให้กดที่ Vocal Remove Vocal Remove นะคะจะช่วยตัดเสียงพากย์ต้นฉบับออกไปนะคะ แต่ว่าจะคงเหลือเสียงเอฟเฟกต์หรือว่าเสียงเพลงเอาไว้ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะสามารถใช้ได้แต่บางคลิปก็ไม่สามารถทำได้นะคะ ให้ลองเลือกหาคลิปใหม่นะคะ ในการมาใส่เอฟเฟกต์นี้ หรือถ้าซีนนั้นนะคะไม่ได้มีเสียง Sound Effect นะคะ ก็กดปิดเสียงต้นฉบับไปนะคะ แล้วก็พากย์ใส่ไปเลย แล้วก็หาเสียงเอฟเฟกต์อื่นๆมาใส่เพิ่มเติมเองนะคะ ตัวอย่างเช่นคลิปนี้นะคะ ที่พากย์เรื่อง Wonder ชีวิตมหัศจรรย์ Wonder นะคะ
ไม่เคาะประตูเหรอ
เราตัดเสียงต้นฉบับออกทั้งหมดนะคะ และอัดเสียงประตูกับเสียงเคาะเพิ่มเติมเข้าไปแทนค่ะ ถ้าชื่นชอบผลงานพากย์ของเราก็อย่าลืมติดตาม Facebook Page และ YouTube Hitori Fandub ด้วยนะคะ
ถ้าชื่นชอบผลงานพากย์ของเรา ก็อย่าลืมติดตาม Facebook Page และ YouTube Hitori Fandub ด้วยนะครับ